เอามาก่อน5 ดอก เอามา2 คน10 ดอกแล้วมาเลย ประธานสองที่
งานนี้
เอาท่านเป็นเจ้าของที่ท่านนั่งหยุดก่อน ฝากก่อน
ไหว้ขอโทษนะฮะเจ้าที่เจ้าทางวันนี้ทำงานให้ราบรื่น จะได้นำ ขอยินดีไป สู่สุคติ
เอารับ
ประธานจุด
นี่นะดู ของจริงนะไม่ใช่คอนเทนต์
เป็นอะไรจริงๆนะ
ไม่ลืมนะอันนี้นะของจริงเรียกอันดับ3นะแล้วของตัวเอง39
มา
3 3 อันนี้ที่3 3 39ก็เลยบอกว่า339เลขสวยด้วยนะ
ลองเดินสะดุดนะครับ
เขาไปได้นะ เขาไปได้
ตอนนี้ก็จะเริ่ม ทำพิธี นะครับ
เดี๋ยวก็บริจาคมาย้ายไปอยู่ฝั่งนี้ ระวังขาโต๊ะ ลองแล้ว ลองแล้วเรื่องเล็กเอาไว้แล้ว กันไว้แล้ว เอาลิเตอร์มาเอาลิเตอร์
ลูกต้องใช้กี่ดอก10 10เอาไปอีก5
นู่นกำลังจุด
กำลังจุด